สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
เฮ้ย <laughs> ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ Navigator นะครับของพวกเราชาวไลฟ์ทริปนี้เป็นอีกทริปหนึ่งนะครับที่เรามากัน แค่4คน แต่ขอบอกว่าประสบการณ์ครั้งนี้ลืมไม่ลงครับ เรามากันที่น้ำตกโกรกอีดก ที่สระบุรีนะครับอยู่ข้างๆเจ็ดคดทริปนี้ของเรามี ผู้ เขาเรียกว่าอะไร
มีแขกรับเชิญ
มีแขกรับเชิญมาอีกหนึ่งคนนะครับชื่อพี่พงษ์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ตบมือครับตบมือครับ
เป็นเพื่อนพี่แพ็คไฮเดฟนะครับมาจากมหิดลเหมือนกันอยากมาลองว่าพวกเราชาวไลฟ์มาเที่ยวกันยังไง
เด็ดแค่ไหน
น้ำตกโกรกอีดกครับทางขึ้นของเราอยู่ตรงนี้ครับ ในการเตรียมพร้อมก่อนจะขึ้นนะครับก็เสื้อผ้าหน้าผมก็ ค่อนข้างจะมิดชิดนะครับเพราะเป็น เรียกได้ว่าป่าจริงๆนะฮะ
โอ้ยเฮียก็มีชิดอยู่คนเดียว <laughs> ไม่บอกคนอื่นเลยเฮียกูก็ขาสั้นเสื้อยืด
ก็ผมก็ขาสั้นตามพี่แพ็คนะครับเดี๋ยวเขาร้อง เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศทางเดินขึ้นน้ำตกโกรกอีดกกันนะครับระยะทางประมาณ 5-6 กิโลเมตรแต่เขาบอกได้ว่า หินที่สุดครับ ไปกับเราครับ ไปกับ Navigator ครับ เส้นทางในการเดินป่าในตอนแรกของเรานะครับ ก็จะเป็น ป่า ที่ค่อนข้างรกนะครับทางเดินแคบ แล้วก็ค่อนข้างจะมีแมลง อะไรมารบกวนเราเยอะเหมือนกันนะฮะ ก็ต้องเดินด้วยความระมัดระวังหน่อยนะครับ ตากล้องของเราก็ใช้ได้ครับ เดินถอยหลังเอา <laughs> ถือว่าเจนป่าเลยครับคนนี้ ข้อห้ามแรกนะครับของเข้าป่า อย่าพูดในสิ่งที่ไม่ควรพูดครับ แต่เมื่อกี้เจออะไรไม่รู้อะ ครับเส้นทางการเดินขึ้นน้ำตกโกรกอีดกของเรานะครับ ก็จะต้อง ลงลำธารขึ้นเขาลงห้วยสลับกันไปอย่างนี้ตลอดเวลานะครับ เพราะตรงนี้คือแหล่งต้นน้ำจริงๆ แล้วความอุดมสมบูรณ์ของธรรมชาติก็ยังคง มีอยู่มากนะครับ เดี๋ยวเราไปกันต่อครับ ครับ ตอนนี้เราก็มา ถึงประมาณครึ่งทางของ ทางขึ้นน้ำตกโกรกอีดกแล้ว ก็อยู่ที่น้ำตก ชั้น 4 นะครับ ตอนนี้ก็มี ทีมงาน มาอีก ก็ชั้นนี้ก็เล่นน้ำได้ครับ เมื่อกี้กระโดดน้ำ เล่นกันสนุกสนานดี ตอนนี้มีทีมงานมาอีกพวกหนึ่ง เดี๋ยวเราจะขึ้นไปต่อกันครับ ที่ชั้นต่อไป
ตอนนี้เป็นเวลา 11:50 น.ครับ ทางแก๊งไลท์ของเรา ได้เดินมาถึง น้ำตกโกรกอีดก ชั้นที่อะไรครับ ชั้นที่อะไร
นี่เป็นชั้นที่ 6 แล้วเป้าหมายของเราคือ น้ำตกโกรกอีดกชั้นที่ 7 อีกชั้นเดียวนะครับ ระยะทางอีกไม่เกิน 1 กิโลเมตร แต่ว่า เริ่มขึ้นเขามากขึ้นทุกทีทุกที เส้นทางก็จะชันมากขึ้นมากขึ้น เล่นเอา เหงื่อแตกกัน หลายตลบทีเดียวครับ เดี๋ยวตามไปกันแล้วครับ อีกนิดเดียวครับ กิโลเดียวนะครับ ไปกับพวกเราครับ ไปกับแพ็ค
Navigator ครับ
นี้เราอยู่ นะ ปลายทาง
เอามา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  ต้องรอก่อน พอละพอละ
ตอนนี้เราอยู่นะจุด
รอละ
ปลายทางของทริปนี้นะครับ เราอยู่กันที่ น้ำตกโกรกอีดกชั้นที่ 7 ครับ ความสวยงามก็ เรียกได้ว่าขั้นเทพครับ แต่ว่าเขาบอกกันว่าถ้ามาตอนฝนตก มันจะสวยกว่านี้ ซึ่งผมมาแล้วอาทิตย์ที่แล้ว เดี๋ยวไปดูภาพกันครับ ครับสำหรับคลิปนี้นะฮะ มีเรื่องราวต่างๆมากมายนะครับในการผจญภัยในการเดินขึ้นมาแม้กระทั่งตอนที่พูดอยู่นี้ก็ยังมีเรื่องราวให้พูดได้มากมายนะครับเดี๋ยว สอบถามเรียงตัวเลยนะครับว่า ความรู้สึกตอนขึ้นมากับตอนมาถึงน้ำตกนี้เป็นยังไงบ้างครับ เชิญครับพี่แว่นหน่วงครับ
น้ำตกก็ระดับหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่อย่างที่คาดหวังไว้ซะทีเดียว มันไม่เหมือนกับอาทิตย์ที่แล้วที่มากันแต่ว่าอาทิตย์ที่แล้วไฮเดฟไม่มาด้วย มันก็เลยพลาด
เยอะไหม
น้ำตกไป ก็อยากให้วันนี้เหมือนวันนั้นจริงๆแต่ในเมื่อวันนี้
เรื่องอะไรหรือเปล่าวันนี้เหมือนวันนั้น
ไม่ใช่เรื่องน้ำตก
โอ้โห ความรู้สึกของพี่พงษ์นะครับตั้งแต่ขึ้นมา
โอเคครับ
เป็นครั้งแรกที่โหดๆอย่างนี้ก็ลองถามความรู้สึกของพี่พงษ์ดูนะครับว่ารู้สึกยังไงบ้าง
คาดหวังก็คือมันจะโหดขนาดนี้ครับ
โหดโหดนี่อะไรโหดครับ
เส้นทางครับระยะทางแล้วก็
เส้นทางระยะทาง
การเดินทางที่ ค่อนข้างจะสะดวกสบายหรือเปล่า
<laughs> สะดวกครับถือว่าสะดวกสบาย
สะดวกครับ
คือนั่งรถมาถึงเลยครับเดินมา100 เมตรถึงแล้ว
ครับ แค่เราถากแค่ถากหญ้าเองเท่านั้นแหละครับ
<laughs>
ก็น้ำตกก็โอเคครับใช้ได้พอดีผมกลัวความสูงนิดนึง
อ่า
แล้วก็เพิ่งต่อยไปอีกทีนึง
อ่า
แล้วก็น้ำใจของเพื่อนๆ สนุกครับ คลิปหน้าเจอกันอีก
อ่า
ถ้ามีโอกาส
โอเคครับมาถึงคนสุดท้ายนะครับ ที่แพ็คไฮเดฟ